พวกเราได้พบกับอาจารย์ฉวีวรรณ สุภานนท์ ท่านได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเจ้าพ่อขุนตาล และระบบนิเวศเกี่ยวกับลำน้ำแม่ตานว่า ในเรื่องเล่าที่เป็นตำนาน ถือว่าเป็นมุขปาฐะ การบันทึกแบบจารีตประเพณีที่เล่าสืบต่อถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยมีพยานหลักฐานเป็นสถานที่ พิธีกรรม รวมถึงแหล่งน้ำมันเป็นทรัพยากรธรรมชาติ บนความเชื่ออย่างอิสระและชอบธรรม เจ้าพ่อขุนตาล นามนี้เป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่คนลุ่มน้ำแม่ตานต่างให้ความเคารพยำเกรงและเชื่อมั่นว่าท่านเป็นผู้ที่สามารถปกปักรักษาและดลบันดาลให้น้ำท่าอุดมสมบูรณ์ไหลหล่อเลี้ยงเพียงพอแก่การดื่มกินและทำนา เจ้าพ่อขุนตาลมีพระนามว่าพระยาเบิก เป็นเจ้าเมืองเขลางนคร และเป็นเจ้าเมืองเวียงตาลในอำเภอห้างฉัตร เป็นราชบุตรของพระยายีบาผู้ครองนครหริภุญชัย ในปีพุทธศักราช 1814 กองทัพพญามังราย เจ้าเมืองเชียงรายและเจ้าเมืองฝาง ได้ยกไพร่พลมาตีเมืองหริภุญชัย และยึดได้ พญายีบาจึงเสด็จหนีไปพึ่งพระยาเบิก ผู้เป็นราชบุตร ได้สะสมไพร่พลวางกำลังตีสกัดทัพพญามังราย การสู้รบที่เมืองต้านศึก และตามแนวขุนเขาเป็นการสู้รบอย่างหนัก ในที่สุดก็พ่ายแพ้ทัพพญามังราย พญาเบิกถือว่าเป็นยอดนักรบ มีกุศโลบายในการวางผังรบ นับว่าเป็นอัจฉริยะในการรบอย่างยิ่ง เพื่อเทิดทูนพระยาเบิกหรือเจ้าพ่อขุนตาล จึงได้จัดสร้างอนุสาวรีย์ขึ้นในวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2528 ไว้เพื่อเป็นเกียรติประวัตินักรบชื่อก้องของอำเภอห้างฉัตร จังหวัดลำปางสืบต่อไป จากการเดินสำรวจ พบว่าในบริเวณอนุสาวรีย์เจ้าพ่อขุนตาล มีคูน้ำล้อมรอบและไหลลงสู่ลำน้ำแม่ตาน สำหรับการจัดการน้ำในลำน้ำแม่ตานนั้น เป็นระบบการจัดการน้ำที่เกิดจากตาน้ำที่ไหลผ่านยังหมู่บ้าน ชุมชนต่างๆ จึงต้องมีการจัดสรรน้ำเพื่อให้หมู่บ้านท้ายน้ำนั้น สามารถมีการใช้น้ำในการทำเกษตรกรรมได้อย่างพอดีไม่ขาดแคลน ระบบน้ำที่เกิดขึ้นคือ เกิดแก่เหมืองและแก่ฝาย มีหัวหน้าที่ดูแลสายน้ำของตน เช่น แก่เหมืองจะดูแลเหมืองที่ตนรับผิดชอบ จะมีข้อต่อรองกันในสายน้ำเดียวกัน คือการใช้น้ำของฝาย ให้ใช้น้ำจากฝายน้ำล้นเท่านั้น มิฉะนั้นจะโดนปรับเป็นของมีค่า หรือให้ทำความสะอาดเหมืองและฝาย ความสัมพันธ์ของคนและสายน้ำ คนที่ใช้สายน้ำเดียวกัน จะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกัน เช่น การลอกเหมือง คือการทำความสะอาดทางน้ำให้ไหลได้สะดวกมากขึ้น รวมไปถึงประเพณีแห่ช้างเผือก เพื่อบูชาต้นน้ำ และไปพบปะกัน จะได้ตกลงกันว่า ปีนี้จะดูแลการไหลของน้ำอย่างไร ถือว่าเป็นภูมิปัญญาแห่งการเก็บกักน้ำใช้แบบแก้มลิง เป็นการอนุรักษ์ธรรมชาติและควรฟื้นฟู ประเพณีและพฤติกรรมเป็นกุศโลบายทำให้คนอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข เป็นการจัดทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างลงตัว